กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับผม Iron คอท ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ สำหรับช่องนี้ ก็พอดีไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเดิมครับผมนะ งานงานอีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมก็ หาเวลานะครับมาเล่น Age of Civilization สอง นะครับ จนได้นะครับผม ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ มีคนขอมานะครับ ขอขอให้อ่า สร้างอีเวนต์นะครับ สอนสร้างอีเวนต์เพิ่มอีก โอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสร้างอีเวนต์นะครับ ยึดเมืองแล้วก็ ยึดประเทศไปเลย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะงงกัน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนแผนที่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มานะครับผม เอาละกดไปที่ edit เหมือนเดิมนะครับ กดไปที่ create scenario แล้วก็เลือกนะครับ เหตุการณ์ที่ท่านผู้ชมอยากได้ ผมได้สร้างเอาไว้แล้วนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ World War ทู Event นี่แหละ โอเค มา สมมุติว่าผม อยากสร้างอีเวนท์ที่เยอรมันนะครับ ยึดปารีสแล้วฝรั่งเศสแพ้เลย โอเค มา ผมก็กดไปที่ set event นะครับ set event add new event นะครับ แล้วผมก็จะเขียนชื่อ event ว่า fall of อ่า fall of Paris นะครับ fall of Paris อ่า ผมก็จะให้มันขึ้นที่เยอรมันนะครับ ขึ้นที่เยอรมัน วันเวลาผมให้ตั้งแต่หนึ่งเก้าสามหกถึงเอ่อ ปีปโจโวเลยก็แล้วกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะ ให้มันซ้ำได้ปะวะ ให้มันซ้ำก็ได้นะครับ โอเค ให้มันซ้ำได้ เอาละหลังจากนั้นผมก็จะเกิดไปที่เหตุการณ์นะครับ ก็คือเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขก็คือกดไปที่ add new อันนี้นะครับ อ่า ตรงเนี้ย add new trigger นะครับ กดเข้าไป กด add new condition นะครับ เอาละหลังจากนั้นก็ให้เลือกที่ตรงนี้นะครับ เอ่อ occupy นะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ occupy province นะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกด้านบนเป็น and นะครับ กด select province นะครับ ก็คือเยอรมัน เยอรมนียึดเมืองนะครับ ให้เยอรมันยึดเมือง ปารีสนะครับ เงื่อนไขก็คือเยอรมนีต้องยึดเมืองปารีส โอเค หลังจากนั้นกด show pop up ไปครับ แล้วผมเขียนว่ายังไงดี เอ่อ this ทุยเขียนภาษาอังกฤษ this time เอ่อ German นี่ can take Paris อ่าเดี๋ยวเขียนผิดเขียนผิด can take Paris อ่ะ again โอเคครับผมนะ เอาละยังไงต่อดี ตอนนี้ผมไม่มีรูปภาพนะครับที่อยากให้ใส่ อ่าแล้วก็กดไปที่ outcome outcome ก็คือสิ่งที่ตามมานะครับผม คือเราสามารถให้เลือกได้นะครับ ว่าจะกดอะไรขึ้น แต่ผมขอให้มันมีอันเดียวก็แล้วกันนะครับ title ผมอ่าเขียนว่ายังไงดีอะ title ก็คือคำที่ให้เรากดนะครับ ผมก็จะเขียนว่าอ่า this ทุยไทยเฉย this end of of France นะครับ France France C E โอเค แล้วผมก็จะเขียน question mark นะครับ เอาละมา แล้วเราก็มาดูผลกระทบกันนะครับ ก็คือถ้ามันถ้าเรากดอันนี้นะครับ ผลกระทบก็คืออันแรกครับ อัปเดต Westland Province ก็คือล้างนะครับ ล้างเมืองนั่นเอง ให้ไม่มีใครยึดครองนะครับ ให้มันกลายเป็นเขตไม่มีใครยึดครอง โอเค ผมก็ล้างฝรั่งเศสไปเลย ล้างฝรั่งเศสครับ ให้กลายเป็นดินแดนที่ไม่มีใครยึดครองนะ อ่า แบบนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค ยึดมาแบบนี้เลยนะครับ อ่า โอเค อ่า ที่แอฟริกาไหมไม่เอาอะเอาแค่นี้พอก่อน หลังจากนั้นนะครับ ผมก็กดไปที่ Annexation นะครับ แล้วก็ Call it by Natural Natural ก็คือดินแดนล้างผู้คนนั่นแหละ แล้วผมก็จะให้เยอรมันนะครับ มายึดดินแดนล้างผู้คนจากฝรั่งเศสนั่นเอง เออ เขียนผิด ฟังแล้วยังงงๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูถ้ามันเสร็จนะครับ โอเค ผมก็จะให้เยอรมันยึดตรงนี้เลยนะครับ ยึดไปเลย โอเคแบบนี้ ยึดข้างล่างนี้นะครับ นิดนึง อ่า ผมจะสร้างวิชีฟานดีไหมอ่ะ ผมจะสร้างวิชีฟานดีไหม ไม่อะไม่เอา โอเค แบบนี้ไปเลยนะครับ แบบนี้ไปเลย โอเคนะครับ สร้างแบบนี้ปั๊บแล้วผมจะให้อิตาลีนะครับ ยึดนิดหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวสงสารพันธมิตรเรานะครับ โอเค แล้วก็กด Annexation เหมือนเดิมนะครับ Natural ก็คือดินแดนล้างผู้คน ให้กลายเป็นของอิตาลี เขียนผิดอีก โอ้ พระเจ้า มาครับ อิตาลี ก็ยึด ยึดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม อ่า ตรงนี้โอเคนิดหน่อยนะครับ เอาล่ะ น่าจะสำเร็จละ save ครับ save ครับผม มา แล้วก็กด save ครับ เอาละมา เรามาดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคุยโม้ไว้หรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าเยอรมันยึดปารีส ฝรั่งเศสทั้ง อ่า ในยุโรปทั้งหมดนะครับ จะต้องกลายเป็นของ บางส่วนตรงนี้จะเป็นของอิตาลี แล้วก็ส่วนด้านบนจะเป็นของเยอรมันนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดเอาไว้หรือเปล่านะครับ โอเคมา สองพัน ตรงนี้ อัพเงินมาเยอะๆนะครับ เอาละ อัพทุกอย่างครับ อัพ อัพทุกอย่าง ทุกอย่างจำเป็นนะครับสำหรับเรานะครับ อย่าไปอัพแค่สองอันสามอันนะครับ ชิบหายกันพอดี <laughs> อ่า research โอเคมา เอาละ ก็ช่วงแรกๆนะครับ มันก็จะเดินช้าหน่อยนะครับ อ่า พวกธงพวก turn อะไรพวกนี้นะครับ เอาละ เราก็รอไปก่อน เออ แล้วผมก็ได้ จัดอีเวนต์ไว้เยอะซะด้วยนะ เออ สงครามกลางเมืองสเปนเงี้ย อืม โอเค สร้างมาเยอะๆครับ สร้างทหารมาเยอะๆเลย เราจะยึดฝรั่งเศสรวดเดียวจบนะครับ แบบเราไม่มีแผ่นสองต่อนะครับ เพราะว่าเราไม่มีประเทศเยอรมันแห่งที่สองนะ อืม ประมาณนั้นนะครับผม อ่า มา โอเค รวมกันครับ น่าจะได้สักสองหมื่นกว่าได้มั้ง โอเค สองหมื่นกว่าครับ เอาล่ะ ผมจะขอให้ดูแค่ตอนถึงยึดปารีสพอนะครับ ไป ยึดปารีสให้ได้ ปล่อยมันยึดเยอรมันไป เราจะยึดปารีส จะให้ดูอีเวนต์ จะยึดเบอร์ลินก็ยึดไป จะให้ดูอีเวนต์เว้ย โอ้โห โอ้โห ทหารฝรั่งเศสนี่เยอะจริงๆ ไป จะถึงปารีสแล้ว จะยึดก็ยึดไปพวก เออ ยึดไปเลย ไม่เป็นไร โอ้โห มันจะถึงกว่าจะถึงเบอร์ลินอีกนาน แต่ว่าเราเนี่ยถึงปารีส turn หน้าแล้ว โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ ยังเยอะ ยังเยอะ ดูดู เป็นไงครับ อ่า นี่ไง Fall of Paris this time German can take Paris again this end of French กดเข้าไปครับ โอ้โห ทำไมแผนที่เป็นอย่างนี้ อ้าว เรียบร้อยครับผมนะ อื้อหือ ฝรั่งเศสตรงนี้นี่ครับกลายเป็นของเยอรมนีหมดเลย แต่ว่า เฮ้ย แต่ว่าตรงนี้เป็นของ เป็นของฝรั่งเศสนะ อ่า แล้วก็ยึดดินแดนส่วนนี้มานะครับ แต่ว่าประชาชนไม่ค่อยพอใจเราสักเท่าไหร่นะครับ ไปดู ดูครับ เกณฑ์คนมาได้เท่านี้เอง อ่า ส่วนอิตาลีนะครับ ก็ได้ดินแดนบางส่วนตรงนี้ไป เอ่อส่วนนอกนั้นก็ยังเป็นของฝรั่งเศสเหมือนเดิมแล้วเราก็ยังทำสงครามกับฝรั่งเศสเหมือนเดิมนะครับผมอืมก็ถ้าเล่นจริงๆนี่เราก็ต้องการเอาไว้จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งคนไปยึดปารีสนะ โอเคเอาละ นี่ก็เป็นการทดสอบนะครับ โอเค อ่ะ เอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Iron คอท ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม